23 กันยาเป็นมะเร็งรังไข่ระยะที่ 3 มันเกิดขึ้นกับเราแล้วนะ แต่ว่า เราต้องไปต่อดิ ขับรถไป 200 กว่าโลไปให้คีโมแล้วก็กลับบ้านบอกเลยว่ามันมหัศจรรย์มาก
ครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ แล้วก็คุณหมอนะคะ ชื่อพี่นิชานะคะ นิชาภาสุวรรณโชตินะคะ อายุ 49 ปีแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะทำอาชีพอิสระเป็นธุรกิจส่วนตัวเกี่ยวกับด้านอาหาร ก่อนเจอหมอแบงก์ก็คือดูแลตัวเองอะ่ะ ก็ไม่ได้มีความรู้มาก ก็คือเราไม่ได้ deep learning อ่ะ อ่านมาจากตรงนู้นตรงนี้นิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ กินเหมือนคนทั่วไปอะค่ะ เป็นคนที่ค่อนข้างทำงานหนัก เพราะว่าต้องดูแลกิจการ2กิจการ นอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอ นอนตี 2ตี 3ตี 4บางทีก็6 โมงเช้าเลย เคยทำคอร์สคีโต เคย clean ตรงไหนใครบอกว่าดีก็คือทำ มันเหมือนจะสุขภาพ แต่มันก็ไม่ใช่สุขภาพค่ะ เพราะว่าถ้ามันเป็นสุขภาพจริง มันจะไม่เกิดเหตุการณ์ 23 กันยา เป็นมะเร็งรังไข่ระยะที่ 3 มันเกิดขึ้นกับเราแล้วนะ แต่ว่า เราต้องไปต่อดิ ตอนนั้นก็คือดูแลจิตใจร่างกายตัวเองอยู่ในขบวนการรักษาเคมีบำบัด พอเป็นมะเร็งช่วงนั้นไปออกกำลังกายทุกเช้าให้คีโม ขับรถไป 200 กว่าโลไปให้คีโม แล้วก็กลับบ้าน
ครับ
จุดพีคเลย <laughs> คือดีใจมาก ไป search ใน YouTube เจอคุณหมอครั้งแรกใน YouTube เลย คือเข้าไปดูในช่องอ่ะ
อา
เอ้ย หมอเคยเป็นหมออยู่ในโรงพยาบาลนครปฐม คือไปลึกอะค่ะ <laughs> ไป search ว่าเขาคือใครอะไรยังไง พบหน้าหมอเด็กด้วย ฟังมาเรื่อยๆ จนไปเจอคลิปหนึ่งที่มีคอร์สนะคะ ก็เลยแคปหน้าจอไว้ ตัดสินใจจริงๆ วันที่ 6 December น่าสนใจมาก เพราะเราอะคือสายธรรมชาติ mindset ของเราคือ Life is flexible ชีวิตเราคือการยืดหยุ่น แล้วเราต้องเอาตัวเราอะเข้าใกล้ธรรมชาติให้มากที่สุด เรา calling ที่อยากจะเจอใครสักคนหนึ่งที่เขารู้จริงๆ เป็นใครก็ได้ แต่ปรากฏว่าเขาเป็นหมอ สิทธิ์อยู่ตรงนี้แล้วอาจารย์จะปรากฏอะค่ะ ก็รู้แล้วว่าน่าจะเป็นสายเขียว สายเขียวของพี่นิชาหมายถึงว่าสายสะอาดอะค่ะ ก็รู้สึกว่ามันน่าค้นหา มันน่าเรียนรู้ มันคือสิ่งที่เราตามหามาตลอด มันใช่ พอจบเคมีบำบัดปุ๊บ เริ่มสตาร์ทคือกินแบบนี้เลยค่ะ เราไม่อยากกลับไปเป็นเหมือนเดิม เพราะนั้นเราต้องปรับพฤติกรรม เราต้องเปลี่ยน เราไม่อยากให้กลับมาเป็นซ้ำ บอกเลยว่ามันมหัศจรรย์มาก ขับถ่ายอ่ะ จริงๆเลยไม่ปกติ ถ้าพูดตรงๆเลยจากการเป็นมะเร็งมาไม่ปกติ แต่พอมาปรับมันคือ smooth อะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกลิ่นสี ดี บอกเลยว่าดี กลิ่นสีดี ความอ่อนนุ่ม ความแข็งอะไรคือแบบปกติมาก สดชื่น หลับตั้งแต่ สามทุ่มครึ่ง บางทีก็สี่ทุ่ม เพิ่งไปหาหมอมาเมื่อเดือนที่แล้วตรวจติดตามทุก 3 เดือน บางครั้งจะ request ให้คุณหมอตรวจค่าพวกอิเล็กโทรไลต์ด้วย จะมีค่าตับค่าไต
อืม
ค่าโปรตีนใช่ไหมคะ คุณหมอที่รู้กันคนตรวจติดตามมะเร็ง ค่าพวกนี้ stable คงที่ standard คือโอเค ลองมาเอง เพราะว่ามันทำให้เราอะเรียนรู้อะไรที่มัน ทำให้ตัวเราเองเนี่ยสามารถที่จะมีชีวิตยืนยาวอะค่ะ ซึ่งถ้าใครมาเรียนของหมอแบงค์แล้วจะรู้ได้เลยว่าเขาขมวดมาให้เราหมดแล้วอะค่ะ เราไม่จำเป็นจะต้องไปเหนื่อยที่จะต้องไปหาเส้นทางเอง ได้ทั้งน้ำหนัก ได้ทั้งสุขภาพ มันได้กับทุกคนที่อยากดูแลสุขภาพ มะเร็งก็เรียนได้ค่ะ จะบอกว่าโคตรคุ้มเลย ขอบคุณคอร์สคุณหมอมากๆเลยนะคะ เพราะมันหมายถึงชีวิตที่เหลืออยู่จริงๆ